พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโอกาสนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้และทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระปิยมหาราชและสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า และจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในพิธีทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฉลองพระองค์ครุยพระบรมราชูปถัมภกซึ่งสภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีมติเป็นเอกฉันท์ขอพระราชทานทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฉลองพระองค์ครุยพระบรมราชูปถัมภกแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ72พรรษารวมทั้งเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชกรณียกิจด้านการศึกษาทรงเจริญรอยตามพระราชจริยวัตรในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรวมทั้งได้พระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์นานาประการแก่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและแก่วงการศึกษาไทยมาอย่างต่อเนื่องจนเป็นที่ประจักษ์แก่ปวงชนชาวไทย จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสถาบันพระมหากษัตริย์มาตั้งแต่ครั้งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ได้พระราชทานกำเนิดจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำริให้ยกโรงเรียนมหาดเล็กเป็นโรงเรียนข้าราชการพลเรือนของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นองค์พระบรมราชูปถัมภกของโรงเรียนแห่งนี้ ต่อมาทรงสถาปนาขึ้นเป็นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโดยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้จัดสร้างฉลองพระองค์ครุยพระบรมราชูปถัมภกขึ้นเป็นครุยพิเศษเฉพาะพระมหากษัตริย์เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นหาที่สุดมิได้จากพระมหากษัตริย์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ ครุยพระบรมราชูปถัมภกมีลักษณะเป็นครุยผ้าโปร่งขาวมีสำรดติดขอบรอบแขนและปลายแขนพื้นสำรดใช้สักหลาดสีเหลืองเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบรมราชจักรีวงศ์มีขนาดกว้าง10เซนติเมตรมีแถบทองกว้าง1เซนติเมตรทาบทับบนริมทั้งสองข้างตอนกลางติดแถบทองกว้าง5เซนติเมตรและมีตราพระเกี้ยวเงินติดทับบนสำรดตรงหน้าอกทั้งสองข้าง จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฉลองพระองค์ครุยพระบรมราชูปถัมภกแด่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นพระองค์แรกในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรครั้งแรกเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2473 และได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฉลองพระองค์ครุยพระบรมราชูปถัมภกแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรประจำปีการศึกษา 2532 เมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม 2533 เนื่องในโอกาสครบรอบ 60 ปีแห่งการพระราชทานปริญญาบัตรในประเทศไทยและครบ 40 ปีที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเสด็จพระราชดำเนินมาพระราชทานปริญญาบัตรณจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ภายหลังจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในพิธีทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฉลองพระองค์ครุยพระบรมราชูปถัมภกแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทอดพระเนตรการแสดงดนตรีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ 28 กรกฎาคม 2567 รวมใจภักดิ์เฉลิมทศมจักรีนฤบดินทร์มหาดุริยางค์ไทยสากลซึ่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยร่วมกับกองทัพไทยและสำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดขึ้นโดยเป็นการแสดงร่วมกันของคณะนักดนตรีและศิลปินจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกองบัญชาการกองทัพไทยกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศและสำนักงานตำรวจแห่งชาติสำหรับการแสดงในครึ่งแรกเป็นการแสดงมหาดุริยางค์ดนตรีไทยประกอบด้วยองค์ที่1เพลงโหมโรงเฉลิมวชิรราชประพันธ์โดยนายสิริชัยชาญฟักจำรูนศิลปินแห่งชาติและศิลปินแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยองค์ที่2เพลงเชิดนอกบรรเลงระนาดเอก11รางเรียบเรียงโดยนายสิริชัยชาญฟักจำรูนศิลปินแห่งชาติและศิลปินแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและองค์ที่3เพลงชุดเจ้าพระยาสายน้ำแห่งกาลเวลาและอารยธรรมประพันธ์และเรียบเรียงโดยรองศาสตราจารย์ยุทธนาฉับพรรณรัตน์รองอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ส่วนการแสดงในครึ่งหลังเป็นการแสดงมหาดุริยางค์ดนตรีสากลประกอบด้วยองค์ที่ 4 ไทยอัมพวามาร์ชจากอุปรากรไอดาประพันธ์โดยจูเซปเป้แวร์ดี้หรือว่า Triumphal March from Aida ประพันธ์โดยจูเซปเป้แวร์ดี้โดยมีนาวาอากาศโทลิขิตบุญญาเป็นผู้อำนวยเพลงองค์ที่ 5 บทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้แก่มาร์ชราชวัลลภผู้อำนวยเพลงพันโทเกรียงไกรคงสบายมาร์ชธงชัยเฉลิมพลผู้อำนวยเพลงพันตำรวจโทกิติคุณวรรณกิจมาร์ชราชนาวิกโยธินผู้อำนวยเพลงนาวาเอกชุมพลวาราชนนท์ กินรีสวีทประกอบการแสดงระบำบัลเล่ผู้อำนวยเพลงนายวัฒนะตันเจริญผลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย องค์ที่ 6 พระเกียรติยศยิ่งฟ้ามหาวชิราลงกรณ์ประพันธ์ดนตรีโดยพันเอกสมเกียรติจุลโอภาสประพันธ์บทร้องโดยพันเอกกิรชิตคุณาวงศ์ขับร้องโดยรัฐเกล้าอมรดิตสวนิตนวพันธ์และผู้ช่วยศาสตราจารย์กิตินันท์ชินสำราญโดยมีพันเอกสมเกียรติจุลโอภาสเป็นผู้อำนวยเพลง ภายหลังจบการแสดงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์วิเลิศภูริวัฒน์ผู้แทนจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพันเอกสมเกียรติจุลโอภาสผู้แทนวงดุริยางค์ไทยสากลเหล่าทัพนายอัษฎาวุฒิชูวรรณผู้แทนวงมหาดุริยางค์ไทยเยาวชนแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและนางสาววนิดาช่อมะลิผู้แทนคณะนักแสดงคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานช่อดอกไม้ และก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงฉลองพระองค์ครุยพระบรมราชูปถัมภกใช้พระบรมฉายาลักษณ์พร้อมสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและกรรมการสภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยผู้บริหารมหาวิทยาลัยและผู้บัญชาการเหล่าทัพ